สวัสดีครับพบกับนักศึกษาหนีแม่เที่ยว EP 1ครับ ก่อนไปเที่ยวเราก็ต้องตรวจ antigen test นะครับ เพื่อว่าเรามีโควิดหรือเปล่านะครับ ปรากฏคือเราไม่มีเชื้อ พอเราไม่มีเชื้อปั๊บ เราก็ออกเดินทางกันเลย
Let's get together. Let's get together now. Let's get together. Let's get together now.
ครับ เมื่อเราเดินทางมาได้สักพักนะครับ เราก็แวะพักถ่ายรูปที่สถานที่ที่แรกก็คือ ผาเสวยนั่นเองครับ ผาเสวยนะครับ เราก็ถ่ายรูปแล้วเราก็ไปสถานที่ต่อไปเลย ซึ่งจะเป็น ปลายทางของเรานั่นเอง ก็คืออุทยานแห่งชาติภูผายลนั่นเองครับผม นี่มีการซูมให้ดูหน้าตัวเองด้วยนี่ และแล้วเราก็มาถึงที่อุทยานแห่งชาติภูผายล ถ่ายรูปสักนิด แล้วก็เดินดูน้ำตก เพื่อจะไปเล่นน้ำตกนะครับ วันนั้นฝนตกก่อนไปถึงน้ำตกอีกเละมาก อันนี้คือผู้ร่วมทริปครับผม โอ้ เมื่อเราถึงน้ำตกแล้วเราก็ลงไปเล่นกันเลย แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะ ฝนตก เดินทางกลับแล้วครับ ตอนนี้มาถึงน้ำตกตัวสุดท้ายแล้ว ก็ เหนื่อยครับผม แล้วก็ ทำอะไรอะ ทำอะไร เดินอะไรไม่รู้ โอ้ยอ้วนเอ้ย และแล้ว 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 ผมก็นอนตันทางน้ำตกแม่งเลยครับ ร้อนครับผม ก่อนกลับก็ถ่ายรูปสักนิดนึง นี่คือระยะทางที่เราเดินไปวันนี้ครับ ไปกลับก็เกือบ3กิโลครับ แล้วเราก็กลับมาที่ผาเสวยอีกรอบเพื่อมาถ่ายเอาวิวแสงเย็นนะครับผม สวยไหม และแล้วก็จบทริปของเราครับ โบกมือลานะครับผม บ๊ายบาย กลับมาสารคาม จิ๊บ